ค่ะติดขัดในส่วนของงานปัญหาตะแกรงใดๆนะคะ ก็เพิ่มเติมตอบโจทย์กันได้ให้ตอบโจทย์ที่หน้างานกันได้นะคะ สามารถเพิ่มเติมภายหลังได้นะคะ เมื่อไปใช้แล้วไม่พอใจนะคะ หรือต้องการปรับเปลี่ยนก็แจ้งได้ ขณะนี้นะคะพี่ช่างนะคะ พี่บาสก็กำลัง ใส่ ตัวมอเตอร์นะคะ กำลังเจาะแท่นมอเตอร์พอดีมันมาไม่ตรงรู ก็เดี๋ยวเดินไฟนะคะ แล้วก็ทำการ test ก่อนส่งค่ะ ตัวนี้เป็นตัวชุดงานตะแกรงนะคะ รุ่น SME นะคะ ตะแกรงจะกว้างอยู่ที่ 80 นะคะ ยาว1เมตร20นะคะ เฉพาะส่วนงานตะแกรงนะคะ โครงสร้างทั้งหมดก็ยาวอยู่ที่2เมตร10นะคะ แล้วก็ตัว ความสูงจะสูงอยู่ที่170นะคะ สูงอยู่ที่170ก็ ตัวนี้จะเป็นตัวห้องลมใหญ่พิเศษ ห้องลมใหญ่พิเศษ 40 เซนนะคะ จะมีชั้นในส่วนของงานตัวคัด ส่วนงานห้องลมใหญ่พิเศษ 40 เซนนี้นะคะ ก็จะมีชั้นในส่วนของการคัดนะคะ อยู่ที่ 4 ชั้นคัดนะคะ ชั้นนี้ก็จะช่วยในเรื่องของงานดูดลมนะคะ ชั้นสามารถคลายน็อตนะคะ คลายน็อตด้านข้างแล้วก็ทั้งสองด้านแล้วก็ ปรับนะคะ ตามความลาดเอียงนะคะ ถ้าฝุ่นเยอะก็ปรับให้ ชั้นน้อยที่สุดนะคะ ชั้นน้อยที่สุดแล้วก็ค่อยๆไหลงานมานะคะ จะมีการพักฝุ่นแล้วก็ปล่อยฝุ่นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องลมปรับห้องลมนะคะ ปิดทั้งหมดก็คือ ลมจะแรงนะคะ แล้วก็ ถ้าเราปิดทั้งหมดนะคะ ลมก็จะแรงนะคะอาจจากด้านหน้านะคะ แต่ว่าปล่อยออกท้ายเลย แบบเยอะนะคะ แบบเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการผ่อนลมหรือเบาลมนะคะ ก็ปิดเปิดนะคะ เปิดช่องนะคะ ช่องแบ่งลมเพื่อ แบ่งลมออกนะคะ ให้ลมเบานะคะ ตัวนี้เราใช้มอเตอร์2แรงนะคะสำหรับรุ่น SME นี้นะคะ ก็ส่วนงานคัดปกติแล้วของตัวรุ่น SME ก็จะสามารถทำงานได้นะคะ ในอัตราอยู่ที่ประมาณที่ 400-500 กิโลต่อชั่วโมงค่ะ ขึ้นอยู่กันกับหน้างานนะคะ ขึ้นกับอยู่กับสิ่งเจือปนที่เราใช้คัดนะคะ ขณะนี้นะคะกำลังทำการ test ก่อนส่งนะคะ เดินมอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ทำการ test เมื่อสักครู่ไปอยู่ห้องข้างหลังห้องลมนะคะ ตัวนี้ห้องลม 40 แรงถึงแรงมากนะคะ แรงถึงแรงมาก ก็เหมาะมากนะคะ ที่ไปใช้กันกับงานข้าวโพดนะคะ เพราะว่าตัวข้าวโพดอ่ะมันตัวที่มันเป็นพวก แกนของข้าวโพดนะคะที่แตกมันบางทีมันไปเข้ากันกับเม็ดข้าวโพดนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยดันนะคะ เพราะว่าแกนตัวแกนข้าวโพดยังมีความเบาอยู่นะคะ แล้วก็เบากว่าตัวเม็ดนะคะ ก็ ก็จะลมแรง ดีมาก เดี๋ยวให้น้องเขาลองเอาผ้านะคะ เอาผ้าไป ดูเรื่องของความแรงของลมกับตัวห้องลมพิเศษใหญ่พิเศษ 40 เซนนี้กันค่ะ ลมพัดเป็นเส้นตรงเลยนะคะ ตัวนี้ความไกลของตัว ชิ้นงานตกก็น่าจะอยู่ประมาณ2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรค่ะ ตัวรุ่น SME นะคะ ตัวนี้ก็ออกตลาดกันอยู่เรื่อยๆนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่มีลานตากนะคะ เป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำงานต้องการใช้ในเรื่องของความเร็วนะคะ ความเร็วแล้วก็ต้องการใช้ปริมาณนะคะ ขนาดที่ตะแกรงนะคะ 80 นะคะ ยาว1 เมตร 20 นะคะกำลังดีนะคะ แล้วตัวนี้ห้องลมใหญ่พิเศษค่ะ ห้องลมใหญ่ 40 เซนนะคะ ลมแรงมากนะคะ เรื่องลมเราคุยกันหลายรอบแล้วเพราะว่ามันสามารถปรับลมได้นะคะ ตามแรงของตัวมูเล่นะคะ การทดมูเล่มีส่วนสำคัญนะคะ แต่ว่าตัวนี้ใช้มอเตอร์สองแรงนะคะกำลังเหลือๆนะคะ มอเตอร์2แรงกำลังเหลือๆนะคะ ส่วนงานรับประกัน1 ปีค่ะ จากร้านที่เจตลาดไทยเกษตรยนต์ค่ะ ก็พี่บัสเปิดห้องลม พี่บัสเปิดห้องลมแล้วก็ <laughs> ไม่ทัน น้องเขามีผ้ามา วันนี้นะคะ ลูกค้ารับเองนะคะปลายทางนะคะ แม่สอดตากนะคะ ก็ รถมารอ ระยะเช็คระยะพุ่มนะคะ ตัวนี้กระดาษลูกฟูกนะคะ ก็ กระเด็นไกลอยู่ที่ประมาณ2 เมตร 50นะคะ2 เมตร 50ก็รถมา รอนานแล้วด้วย พอดีว่ามีปัญหาเรื่องของการรอมอเตอร์นิดหน่อยนะคะ มอเตอร์มาค่อนข้างจะช้า ก็ test งานกันพักใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมนำส่งแล้วค่ะ ไปช่วยพี่ๆนะคะ ที่แม่สอดตากนะคะ คัดข้าวโพดกันค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ